สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้เว้าอีสานเปิดคลิปเลยนะคะ <laughs> เนาะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะกับตองหวนนะคะมาที่เอ่ออำเภอเดชเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่ว่าจะมาติดตามของขวัญนะคะ ที่ว่างวดที่แล้วนี่ปู่ใหญ่เพิ่นลงมาบอกว่าเพิ่นให้ของขวัญสามกล่อง อยากฮู้นะคะว่ามันเป็นอีหยังก็เลยสิมาติดตามนะคะ แล้วก็สิมาติดตามเลขปู่ของอำเภอเดชด้วยนะคะ ซึ่งในงวดที่แล้วนี่อือหือ ตรงตรงๆเปๆเลยนะคะสองหาเขาตรงตรงๆ ปู่บอกว่าสองหาสองหาสามหานี้บ่ต้องกลับเล่นตรงตรงๆเลยก็บ่ต้องกลับอีหลีนะคะ แต่ว่าหนึ่งหาหาหนึ่งนี่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ากะบ่มามาสองหานะคะ แต่ว่าเสียดายนะคะซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้นะคะ โอ้ยเสียดายเลขปู่มาตรงๆเลยนะคะ งวดที่แล้วนี่ ปู่แม่นเรื่องเลขวิ่งก็เลขดับแห้งได้ท่านผู้ชมอ่าไผที่มักเลขวิ่งต้องปู่อำเภอเดชเลยนะคะ งวดที่แล้วนี่ปู่บอกหกดับหกดับกับบ่มาอีหลีหลายงวดที่ปู่บอกว่าสามดับแปดดับงวดนี้แปดบ่มาเด้อบ่มาอีหลีค่ะท่านผู้ชม อืมไผที่อยากรู้ว่าตัวใดดับในแต่ละงวดก็ต้องติดตามปู่อำเภอเดชนะคะ มักเหล็กวิ่งก็ต้องติดตามปู่อำเภอเดชนะคะท่านผู้ชม แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่งวดที่แล้วปู่ให้สามตัวกลับไปออกเลขหน้าเลขหน้าสามตัวนะคะท่านผู้ชมออกตรงๆเลยนะหนึ่งเจ็ดสี่เรียงกันเป๊ะๆเลยนะคะ ส่วนสองหาหาสองเอ้ยสองหากะยังที่ห้าบอกไป ปูนี่เพิ่นสิมักยืนยันว่า อ่า มาลางหรืออิหยังจังซี่แต่ว่าแอดมินกับอันคุณพ่อก็ได้บอกไว้นะคะ ว่าคันเฮามาลางเฮาก็ต้องขึ้นบนด้วยนะคะท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นเลขตัวใดก็ตามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็สิไปติดตามเลขปู่อำเภอเดชพร้อมๆกันนะคะ
ครับผมกราบนมัสการครับปู
อ่าสาธุสาธุ
เขา
อัน
เจริญพร
ตรงๆเลยเนาะ
เข้าตรงๆครับ
เดี๋ยวเว้าเว้าตัวเลขเขาตรงๆก่อน
เข้าตรงๆก็คือสองหาละครับท่านผู้ชมเนาะวิ่งหา
อืม
สองหายังปูก็บอกอยู่แล้วว่าหนึ่งหาสองหาสามหาเลขแค่สามตัวครับท่านผู้ชมเนาะเลขแค่สามตัว แต่ว่าก็มี FC หลายๆท่านบอกว่า โอ้ย ไปหาซื้อก็บ่ได้เพราะเที่ยงเอ้ยเพราะว่าลอตเตอรี่มันเกลี้ยงมันถึงบ่เกลี้ยงมันก็อยู่บนคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่เอ้าจังไดก็บ่ว่ากันล่ะครับท่านผู้ชมงวดมันได้มันก็สิมีอยู่ดอกเนาะมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาปู่ก็จะเอาเงินมาถวายให้ปู่ไปซื้อยาซื้อยุกซื้อยาครับบ่ได้ดอกพอเที่ยงก็บ่ได้ยายบัวก็บ่ได้ครับ แต่ว่าก็มีปฏิมีปัจจุปัจจัยเล็กๆน้อยๆไว้ให้ปู่เพิ่นซื้อยุกซื้อยากินเนาะสาธุเด้อปู่
อ่าสาธุสาธุสาธุ
แล้วก็จะมาถามปูนํว่าที่ว่าปูใหญ่ว่าห่อของขวัญนั่นหลายคน <laughs> อยากหูจักว่าแม่นอีหยัง
เพิ่นบ่ทันบอก
เพิ่นบ่ได้บอก
บ่ยังยังงวดสิลงมาอยู่ดอกแต่แต่ก็ฮู้ว่าบัด
เดี๋ยวก็หูแม่นบ่ครับ
เออเดี๋ยวก็ฮู้
อ๋อ เอาคันบ่ได้ห่อของขวัญปูใหญ่บ่ได้บอกเฮาก็มาเบิ่งเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ๊ย
อืม อ่าสิคำนวณเก่า
ขออนุญาตเอาแมสออกออกจักหน่อยก่อนครับท่านผู้ชม
เอาออกซะอืม
มันอยู่ในวัดในว่าดอกก็คือสิบ่ปูเพิ่นก็บ่ได้เดินทางไปไสดอกเพราะเที่ยงนี่ก็
บ่ไปไสดอกอยู่กับ
ฉีดยามาแล้วล่ะเข็มหนึงไปมากก็มีแต่ส่งส่งเก่าๆจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชม
วัดว่า
งวดก่อนนี่ปูเพิ่นให้วิ่งหาครับท่านผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้หนึ่งหาสองหาปูก็บอกอยู่ว่า ให้กลับให้กลับแต่หนึ่งหาหาหนึ่งแต่ว่าสองหากับสามหาก็ต้องกลับ ก็มีอันดีๆครับท่านผู้ชม ถึงว่าปูจะว่ามันเป็นลางก็จริงอยู่มันออกบนก็จริงอยู่ แต่ว่าพอเที่ยงก็เชื่อมั่นเชื่อใจว่า FC พอเที่ยงนี่คันทันได้ซื้อสองหาก็ต้องทั้งขึ้นทั้งทั้งลงทั้งล่างพร้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะต้องทั้งทั้งข้างบนข้างล่างเนาะเอางวดนี้ก็จะลองมาเบิ่งกับปูอีกครับเพราะว่าเป็นสูตรหวยคำนวณจังได้ก็ได้คือเก่าครับเพราะว่าแต่หวยออกเนาะ
ได้อืม
เดี๋ยวงวดนี้ต้องถามปู่ก่อนว่า
เอา
ตัวใดบ่มาค่ะปู่
อย่าฮู้บ่
ค่ะ
อยากงวดตัวเนาะงวดนึงหัน
เนี่ยอย่าฮู้ซะบ่ว่า
งวดนึงหันก็ยังว่าบ่มากก็คือบ่มากก็สิ
อืม เอออันนี้ก็ตัวนี้มันบ่มานี่บัดนี้
FC เพิ่นก็สิได้จับใส่ว่า
นี่
เออ
เก้าเก้าบ่ค่ะปู่โอ้หก
หก หกอีกคือเก่า
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งเลขตัวที่ดับนะครับ
อืม
เพราะว่าพอเที่ยงเริ่มมั่นใจแล้วครับ ปูว่าบ่มากก็คือบ่มาอีหลีบ่ท่านผู้ชม
แม่นจริงนะคะท่านผู้ชม
หลายหลายเซียนแน่นอนแอดมินไอเนาะสูตรหลายสูตรได้มีหกมีแปดในบ่งวดที่ผ่านมาเนาะ
เออ เออ มีมีมี
หลายคนได้
ไอ้ญาติโยมเพิ่นมาจังหันเนี่ยมื้อเช้าเพิ่นมื้อเรียกว่าน
ครับ
เพิ่นมักไอ้จากหกสิซื้อหกหนึ่งไปหาหกหกเก้าเพิ่นว่าพ่อใหญ่ว่าเขาเรียกออกงวดนี้สามตัวบนหรือสองตัวล่างคันมีหกข้อยสิบ่สันเข้าเจ็ดมื้อว่ะเออคันมีหกข้อยสิบ่สันเข้าเจ็ดมื้อว่ะ
เออเห็นบ่ครับท่านผู้ชม งวดก่อนปูว่าบ่มีหกกับบ่มีอีหลีครับงวดนี้ก็บ่บ่มีอีกแม่นบ่ปูดับคือเก่าแม่นบ่ครับหก
แม่นดับดับหกดับหกอืม
งวดงวดนี้หกดับเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมไม่มาเหมือนงวดที่แล้วนะคะ
เนี่ยจำให้แน่นๆเลยหกบ่มาอืม
ใครอยากเสียเงินก็ต้องเล่นเลขหกนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่า แต่ว่ามีคอมเมนต์ผู้หนึ่งคอมเมนต์มา15ดับเพิ่นว่า
เนี่ย
เลขที่จะเด่นมากก็คือ2หากับ3หาเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมาเอาเบิ่งเลขปูนั่น
บ่
อ่า
ล่ะก็แม่นความเพิ่นอยู่
อืม
อ่า
ตัวนี้แม่นความเพิ่นคือกัน
ไอ้งวดนี้คำนวณได้เด้อไอ้หกเจ็ดแปดแต่ว่าหกดับงวดนี้เนี่ย
งวดนี้หกยังดับคือเก่าแม่นบ่ครับหกเจ็ดแปด
หกดับคือเก่า
เจ็ดยังอยู่อีก
อืม
เจ็ดกับแปดยังคือเก่า
เจ็ดยังอยู่อีกเยอะ
เออ บัดนี้เอาจังซี่บัดเจ็ดอืมอืม
เอาคันเดี๋ยวพอเที่ยงขอแทรกแป๊บหนึ่งครับปูคันเจ็ดยังอยู่เดี๋ยวพอเที่ยงจะมีตัวจับให้ท่านผู้ชมลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิบอกสู้ผู้ท่านผู้ชมฟังเนาะเอาฟังปูซะก่อน
อ่า อ่า
ครับ
บานี้บนเอาทั้งสองตัวเลยเจ็ดกับแปด
อ๋อ
เจ็ดกับแปดบน แล้วก็เน้นตัวเดียวคือศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเน้นเน้นๆไปเลยพอ
เอามันจะเป็นตัวกลับบ่ปูวันนี้
เอาสนี่ละเอาสนี่ละอืม
บ่ต้องเอาหลายแม่นบ่ครับ
ไม่ต้องเอาหลายบัน
เออแม่นผมว่าสามตัวนี่จะฝ่าเอาต่อปูสามตัวนี่
หูแล้วบัน จ้า บอ
เอามันสองตัวนี่
เน้นเลยศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบัน
ได้ทั้งอันนี้ทั้งทั้งทั้งใต้นี่มันก็โอเคแล้วตัวสองตัวนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับ เป็นงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มามา เทิบเขาเบิ่งนำแหน่
เนี่ย
ครับ
บนเด้อ
ทั้งเทิง
เจ็ดกับแปด
ทั้งเทิงนี่ปูให้วิ่งเจ็ดกับแปดมีงวดนี่แหละครับให้วิ่งสองตัวแต่เก่ามีแต่ตัวเดียวได้ครับท่านผู้ชม
อ่า บานนี้เอาจับคู่สองคู่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
โอ้
เพราะนั้น
บอกง่ายๆเนาะ
แต่ว่ากลับไปซื้อ
เป็นหยังให้เป็นแนวนี่เป็นหยังปูให้มั่นใจเจ็ดกับแปดสันตัววิ่งเป็นหยังให้บ่มั่นใจเป็นศูนย์จริงๆผมว่า
บ่คือว่ามีมีตัวอันตัวดันเข้ามาตัวเดียว คือว่าเจ็ดกับแปดมันเหลือ
บอกครับ
เนี่ยเจ็ดกับแปดมันเหลือตัวสิอยู่บนอยู่ล่างสายจับต้องคู่มาเลย
อ๋อ
ไอ้บอกว่าหันมีหากับสี่หามันเสียบขึ้นมาถึงเนี่ยบางจับต้องคู่ขึ้นไปเลยบัน
อ๋อ นี่เด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองเด้อครับท่านผู้ชม
เออ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบันอืม
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม พศ 2564 บน ให้วิ่งเลขเมื่อยนั่นแหละครับ ยิ่งให้เมื่อยเจ็ดกับเมื่อยแปดเน้นให้ก็เน้นให้แค่นี้ครับ งวดนี้ปูว่า
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
สามตัวบ่ต้องเอาดอกเอาสองตัวนี่มันเข่าทั้งบนทั้งล่างนี่ก็โอเคแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อ่าเอาสำนันละ
ทั้งทั้งใต้ทั้งเทิงนี่ก็โอเคแล้วศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์เน้นให้ก็คือ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์กับศูนย์โอ้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะปูเนาะ
แมนอืมเอาเท่านั้นบัน
เอาคันคันปูว่ามีเลขเจ็ดอีกเนอกงวดนี้เนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะขอเว้าเสริมปูจักหน้อยครับพอพอเที่ยงจำมาตั้งแต่หวยออกมานี่ประมาณสี่หางวด ตั้งแต่สองเจ็ดมาบัดนี้ก็เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดบัดนี้ก็มาเป็นเจ็ดศูนย์นี่งวดนี้มันสิเป็นเจ็ดเก้าจังสี่บ่ครับอาจจะขึ้นไปจังสี่บ่หรือว่าเจ็ดสามจังสี่บ่เป็นศูนย์เจ็ดจังสี่บ่ปู
ก็แล้วแต่ อืม อยู่ใกล้
แต่ปูให้ศูนย์เจ็ดดิ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองตัวนั่นล่ะ
ก็บ่แน่นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวกลับศูนย์เจ็ดจังสี่ของปูนี่พอเที่ยงก็คือว่าเป็นไปได้เด้เพราะว่าหนึ่งเจ็ดสองเทื่อยังเป็นได้ครับนี่ยังก็เป็นไปได้เนาะเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่คือเลขบนแม่นบ่ครับปู
แมน
งวดนี้บ่ต้องเอาสามตัวหรอกครับ พี่น้อง
บ่ เนียนๆเอาสองตัวเลยศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เน้นๆเอาสองตัวมันลงทุนหน่อยๆบ่ต้องมีกังวลเรื่องอื่นน่ะนะครับท่านผู้ชม
อืม
คันมีสามตัวเข้ามาก็กังวลตัวนั้นตัวนี้
หลายอย่าง
นี่เห็นบ่แม่นอยู่ตัวนี้มันก็ยังออกมางวดที่ผ่านมาออกมาแล้ว แต่ว่าไผอยากจัดไปอีกก็บ่ว่ากันเนาะแต่ว่านี่คือปูเพิ่นเน้นให้เป็น
มันออกแล้ว
0708 แล้วก็ 8070 เอาครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็ค่อยจัด
อันนี้บนอืมนั่นลางไป
ขัดกับพานเนาะ
อืม
ก็หลายคนหลายท่านเพิ่นก็ยังชื่นชอบว่าเลขปูเลขวิ่งเลขหยังนักจับคู่บางครั้งก็เข้าก็เข้าอีหลีครับงวดที่ผ่านมาบางท่านว่าปูบอกบ่ถือก็บ่ว่ากันครับเนาะท่านใดบ่มักก็บ่เอาบ่มักก็บ่เอาครับท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาให้แค่เป็นแนวทาง ถึงว่าพอเที่ยงจะมักมาขอน้ำปูไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าปูเพิ่นมันมั่นใจ แต่ว่าท่านผู้ชมบ่มั่นใจก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเองครับเนาะเพราะว่าหลายความคิดครับ ผมมันก็เป็นจังซี่ล่ะครับ เลขสูตรก็เข้าบ้างรุดบ้างอย่างงวดนี้ก็เข้าตรงๆล่ะครับสองหาแต่เพียงแต่ว่ามันก็ลำบากในในการหาเนาะหาฉลากแทบจะบ่มีเลยล่ะครับบ่มีเลยล่ะบอกง่ายๆซะท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้บน
นี่ล่ะพอเที่ยงถึงบอกไว้เน้นไว้ว่าให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะให้เบิ่งอย่างมีสติ นี่แม่นบ่ครับปู
แมน
บ่เอาดอกสามตัวเนาะปูเนาะ
บนบอสามบนบอสามตัวสองตัวพอ
ลากับฟังเด้อครับงวดนี้ปูบอกว่าหกดับอีกแล้วบ่มาอีกงวดนี้ พอเทื่องเริ่มเสื้อปูอีหลีครับ เสื้อร้อยเปอร์เซ็นเต็มร้อยนั่นละเพราะว่ามันเป็นงวดที่สามแล้ว งวดก่อนที่จะจะว่าหกบ่มานี่ พอเที่ยงว่ามีแปดปูว่าแปดบ่มาว่าซั่น
นี่สูตรมันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดมีงวดที่หก
บ่มาเลยเป็นบ่ครับปู
ตามจริงหางวดสมมติมีเลขเลขดับมันกวนพ่อตัวมีงวดนี่มามาตัวหนึ่งอยู่ร้อยมาอยู่นี่มันนี่มันดับศูนย์มันนี่มันมีศูนย์พ่อตัว
นี่บอกงวดแรกนั่นปูว่ารับศูนย์กับศูนย์บ่มางวดว่าบ่มีแปดกับแปดบ่มีบ่มีสองกับสองบ่มีอย่างงวดนี่เห็นบ่สิบ่เที่ยงเถียงเถียงกับปูบ่แม่นเถียงดอกเว้าคุยกันเนาะพอเที่ยงว่ามักแปดปูว่า
นี่ละ
มันบ่มามันดับว่าซั่น
เออแปดมามา
ก็บ่มาอีหลีครับท่านผู้ชมยังงวดผ่านมาคือกัน ปูว่าหกดับบ่มาอย่าไปจับคู่ใส่หยังก็สร้าง
มันมาไก่เลยนะถึงมันอยู่
ระหว่างทั้งใต้กับทั้งเทิงนี่
บ่มา
บ่มาว่าซั่นบ่มีอีหลีครับท่านผู้ชม งวดนี้ปูก็ยังบอกว่าหกดับคือเก่า
หกดับคือเก่า
เอาพิจารณาเอาเอง
เหลือเจ็ดกับแปด
เมื่อ
หลายคนนี่
ครับท่านผู้ชมเนาะ
กี้เมื่อกี้นะคะ
มันบ่ลง
เราก็ได้ดูเลขบนกันไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เราก็จะมาดูเลขล่างนะคะท่านผู้ชม ล่างนะคะก็จะมีวิ่งห้าและวิ่งแปดแปดนี่วิ่งเหมือนเลขบนเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตีคู่ไว้
แลนเหมือนเลขบนเลยตัวเน้นนะคะ
อ่าตีคู่ไว้เยอะอืม
ตัวเน้นก็จะเป็นหาหนึ่งหาสามหาสี่หาแปดละกะ แต่ว่าก็อย่างที่พอเคยบอกไปเนาะกะคันไผคือจะเล่นเล่นล่างก็ต้องขึ้นบนนำ
ต้อง
แมน
อ่านะคะท่านผู้ชม
กันไว้น้ำแนมอืม
บนบนด้วยล่างด้วยนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อย่างที่พูดไว้ต้นคลิปนะคะสำหรับใครใครที่อยากเสียเงินนะคะ ก็ต้องเลขหกนะคะท่านผู้ชมใครอยากเสียเงินต้องเลขหก <laughs> หกดับนะคะวันนี้หกว่ามา
แต่ว่าอีหยังมันก็สามารถเป็นไปได้เบิดครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอเทื่องจับได้สองงวดสามงวด ที่เห็นชัดๆก็คือสองงวด ได้
ดับแปดนี่แหล้ว
ได้คุยกับปูอยู่นี่ ว่าพอเทื่องมักแปดงวดที่ผ่านมาบ่เป็นงวดบ่เป็นงวดเมื่อกี้ได้ครับท่านผู้ชม
หมดก่อน
งวดก่อนหนางวดเมื่อกี้นี่
อ่า
พอเทื่องว่ามักแปดหกปูว่าบ่มีแปดว่าซั่น
แปดบอมา
ทั้งล่างทั้งบนนี่หาโลดพอเทื่องบ่มีว่าซั่น พ่อฉลากกินแบ่งออกมาตัวหนึ่งก็บ่มีอีหลีครับท่านผู้ชม <laughs> อยังงวดที่ผ่านมางวดหนึ่งหันที่ผ่านมาเป็นมาดคือมื้อวานนี่ ปูว่าหกบ่มีจะไปจับคู่ใส่กับตัวอื่นก็สร้างหกนี่อย่าเอาไปพัวพันกับตัวอื่น
เดี๋ยวมาหลินเลย
ทั้งล่างทั้งบนนี่บ่มี
เดี๋ยวมาหลินเลย
กับบ่มีอีหลีครับท่านผู้ชม
ปูคะอันเหล็กล่างนี่ปูเน้นตัวใดคะ
ห้าสามกับห้าแปด
ก็นี่ไงที่
อ๋อ
นี่
ขีดนี่ไง
ห้าสามห้าแปดบ่คะปู
เออเน้นสองตัว
แม่นวงกลมเลยเจ้าก็ได้ วงกลมไปเลย
วงกลมไปเลยเออเน้นสองตัว
จดไว้ทุกหมองเพื่อว่ายามเวลาสรุปเราจะได้บอกให้สู้เขาเจ้าฟังอีก
บันนี้เลขบนให้เน้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเด้อเอ็มินไอ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบ่คะปู
แน่นเน้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่มีสองตัวกันเน้นศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดได้ละ
แมน
อ่านี่นะคะท่านผู้ชมให้เบิ่งนำ
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอามื้อนี้ถึงว่ามาถามกล่องของขวัญมาถามหอสามหอของขวัญสามหอนี่ก็ก็บ่ได้ดังใจครับ ปูใหญ่พ่อได้บอกเนาะถึงว่าผิดพลาดแต่ว่าเฮาก็บ่ผิดพลาดในการที่ได้ตัวเลขที่ได้ไปฝากท่านผู้ชมคือ
มันบอกอยู่ว่า
บ่แม่น
เก่าเนาะครับเนาะ
บ่แม่นของขวัญหนึ่งกล่องเพิ่นให้อันนี้บ่
สามหอ
ให้สองหาที่เพิ่นให้มางวดเมื่อกี้
บ่แล้วก็แม่นว่าให้สองสองหอนี่ตรงเป๊ะเลยนะสองหานะ
เออว่าให้สามเนาะ
บ่ได้สาม
ว่าให้สามอืม
เอาครับท่านผู้ชมก็เว้าน้องหัวมวนไปนํเนาะครับเนาะกับบ่ซีเรียสหลายบ่ซีเรียสหลายก็บ่ได้ครับเฮาก็ต้อง ถึงจะได้บ่ได้เฮาก็ต้องคือว่าล่ะครับ กิจวัตรในดำเนินการในชีวิตมันก็ต้องดำเนินการไปเรื่อยๆอย่างพอเที่ยงก็เองก็เคยเห็นมาแต่อ่อนแต่ออดครับ แต่พอเที่ยงจำได้ แต่สมัยท่านบ่ได้มีโทรศัพท์ท่านได้มี YouTube นั่นก็เห็นพ่อแม่ก็ยังมักเล่นคือกันครับ มักเล่นคือกันตะกี้ไปหาเอาน้ำต้นไม้ครับท่านผู้ชม บางท่านเพิ่นก็บ่แม่นหมอถ้าหมอหยังดอกเพิ่นก็มานั่งใส่ชุดขาวชุดหยังคนขายเบียร์ขายเหล้านี่ล่ะครับ เพิ่นก็มาเพราะเบิดเวลางานมาเพิ่นก็มานั่งเอาไต้เทียนก็ไปรูปต้นไม้ให้ก็พากันแล่นว่าซั่นเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะกะอย่างที่ปูบอกไปนะคะ ว่างวดนี้หกดับนะคะใครอยากเสียเงินก็ต้องเล่นเลขหกนะคะ แต่ว่า <laughs> ใครอยากได้เงินนะคะ ก็ต้องคันเป็นบนนะคะ ก็ต้องวิ่งเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะ ส่วนเลขล่างก็จะต้องวิ่งเป็นห้ากับแปดนะคะท่านผู้ชม เลขบนนะคะเลขบนจับคูณนะคะ ปูก็จะจำให้เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็คือ 07 กับ 08 นะคะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวล่างนะคะ วิ่งหากับ 8 ก็จะมีหา 1 หา 4 หา 3 อีกตัวหนึ่งตัวใดเนาะจำบ่ได้ก็ก็ลองย้อนไปเบิ่งในคลิปนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเน้นก็อยู่ในนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะแอดมินจะไปติดตามตัวเลขที่ใดนะคะก็อ่าฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ